สิ่งที่อยากรู้กับสิ่งที่ควรรู้ พระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระมาลุงกยบุตร กราบทูลถามพระพุทธเจ้าในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสารพัน เช่น โลกนี้จะคงอยู่ไปนิรันดรหรือไม่ หรือว่าจะสิ้นสุด และหากสิ้นสุด จะสิ้นสุดเมื่อใด หลังสัตว์ตายแล้ว วิญญาณจะคงอยู่หรือไม่ และจะไปอยู่ที่ไหน หรือว่าจะสูญสลายหายไป พระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบ พระมาลุงกยบุตรก็คาดคั้นจะเอาคำตอบให้ได้ โดยกราบทูลว่า ถ้าไม่ตอบให้หายข้องใจ ก็จะหนีไปนับถือลัทธิศาสนาอื่น พระพุทธเจ้าทรงยกเรื่องเล่ามาเปรียบเทียบให้ฟังว่า ชายคนหนึ่งถูกยิงด้วยลูกธนูอาบยาพิษ ญาติพี่น้องหามไปหาหมอ หมอเตรียมจะถอนลูกธนูและใส่ยาสมานแผลให้ ชายคนนั้นยกมือห้ามว่า อย่าเพิ่งถอนลูกธนูออก เพราะฉันยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิงฉัน เขามีชื่อโคตรว่าอย่างไร เกิดวันณไหน อายุเท่าใด บ้านอยู่ที่ไหน และมายิงฉันด้วยเหตุอะไร ลูกธนูนี้เขาได้มาจากไหน ทำมาจากวัสดุใด ทำเอง หรือซื้อมา ราคาเท่าไหร่ ฉันต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดก่อนถึงจะให้ถอนลูกธนูนี้ได้ เมื่อทรงเล่าอย่างนี้แล้ว ก็ตรัสถามพระมาลุงกยบุตรว่า เธอคิดอย่างไรกับชายคนนี้ เขาเป็นคนโง่หรือฉลาด พระมาลุงกยบุตรกราบทูลว่า เขาเป็นคนโง่พระเจ้าข้า ทำไมไม่ให้หมอถอนลูกธนู และรักษาแผลให้หายก่อน แล้วค่อยไปถามรายละเอียดเหล่านั้นภายหลังก็ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เขาอาจเสียชีวิตเสียก่อนที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เช่นเดียวกันนั้นแล มีเรื่องราวมากมายในโลกที่ไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะรู้ไปก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น รู้ไปก็ไม่มีคุณประโยชน์อะไรขึ้นมา คือไม่ทำให้กิเลสอาสวะหมดไปได้ ควรรีบเร่งสนใจในเรื่องที่จำเป็นในขณะปัจจุบันดีกว่า สิ่งจำเป็นที่ควรรู้ในขณะปัจจุบันก็คือ ทำอย่างไรจึงจะดับทุกข์ได้